Unbox iPhone6s นะครับ iPhone6s 4 สี ครบเลยนะครับ เปิดให้ดูทีละสี สีดำนะฮะ สีดำ ก็จะมีตัว S ตรงนี้เหมือนเดิม สีก็เหมือนสีเดิมนะฮะ สีดำ ปึ๊บ ตัวที่ 1 จบไป ตัวนี้ silver นะเมื่อกี้ Space gray นะครับ ก็ตัว S เหมือนกัน ก็สีก็ใกล้เคียงเดิม เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนรุ่น iPhone 6 เลยสีเหมือนกัน ตัวถัดมา สีโก สีทอง นี่ครับสีทอง ก็สีเหมือนเดิม มีตัว S เหมือนกัน สีทองเหมือนเดิม มาถึงน้องใหม่สี ใหม่มาแรงสี หลังกล่องเขียน Rose Gold สีทองคำ สีชมพูหรือแบบ หลายๆคนเรียก pink gold บางคนก็เรียกสีชมพูนะฮะ คือ feel ที่เราถือเนี่ยมันจะ ผมมีความรู้สึกมันออกไม่ออกชมพูจ๋ามันออก สีออกแดงๆนิดๆเนี่ยมันออกชมพูแดงๆนะฮะ ก็มีตัว S เหมือนกัน ส่วนหน้าก็เป็นสีขาว ตรงวงแหวนนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวเครื่องนะครับ